สวัสดีครับผมต้านะครับผม Mobile Guru วันนี้เรามาอยู่กับแว่นสุดล้ำเลยนะครับผม PICO 4 นะครับผมก็จะเป็นแว่นที่จะประสานตัวเราเข้ากับโลกของ VR นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะครับสีขาว clean clean นี่พระเอกของเรานะครับแหมสวยมากๆอันนี้เป็นจอย controller นะครับผมซ้ายขวา อุปกรณ์เสริมนะครับ นี่ก็จะเป็นแป้นจมูกนะครับจะเอาไว้ใส่สำหรับกันแสงลอดเข้ามาในแว่นนะครับอันนี้นะผมก็จะเป็นกรอบแว่นกันตัวแว่นของเราเนี่ยกระทบกับเลนส์นะผมก็จะใส่เสริมตรงนี้ได้ทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนแว่นถอดแว่นไปเป็นคอนแทคเลนส์นะครับผมคู่มือการใช้งานนะครับผมซึ่งก็จะรองรับภาษาไทยด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ชาร์จนะครับผมเป็นสายชาร์จ Type C to C นะผมจะต่อเข้ากับแว่นแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว 20 วัตต์นะครับผมซึ่งก็แถมมาให้ด้วยครับดีมากๆเลยแล้วก็สุดท้ายวันนี้ก็จะเป็นสายคล้องนะผมซึ่งก็จะคล้องเข้ากับ controller ของเรานะผมทำให้เราแกว่งหรือเราเล่นเนี่ยก็จะไม่หลุดออกจากมือเรานะผมวันนี้ผมก็แกะออกมาหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคแล้วก็รายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้า PICO 4 กันเลยนะผมจอแสดงผลนะครับผมจะเป็นจอขนาด 2.5 นิ้ว Panel LCD จะแบ่ง 2 ข้างนะผมเป็นด้านละ 2K นะผมรวมกันเนี่ยเป็น 4K แล้วความละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงทำให้เราเห็นภาพคมชัดมากๆเลยครับผมต่อมาเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 586 กรัมไม่ได้รู้สึกว่าหนักอะไรเลยนะครับผมก็สามารถถือมือเดียวได้สบายๆนะลองใส่ดูแล้วเนี่ยประมาณ 1 หรือ 2 ชั่วโมงก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหัวหรือหนักคอเลยนะผมสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องเลยครับผมต่อมาจะเป็นเรื่องของอัตรา refresh rate นะผมก็จะมี 2 ระดับนะผมก็จะเป็น 72 Hz กับ 90 Hz นะผมก็แนะนำให้ใช้เป็น 90 Hz การแสดงผลของ 90 Hz เนี่ยจะทำได้ลื่นไหลกว่าแล้วเวลาเราดูคอนเทนต์หรือว่าเล่นเกมเนี่ยจะทำได้ smooth แล้วก็ลื่นตาครับผมถัดมานะผมก็จะเป็นเรื่องของกล้องนะผมก็จะมีกล้อง Fish Eye ด้านหน้า 4 ตัวนะผมแล้วก็มีกล้องเป็น RGB ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะผม 1 ตัวก็จะจับภาพสภาพแวดล้อมจริงนะครับผมเพื่อให้ตัวกล้องกับการทำงานในระบบโลก VR เนี่ยสอดคล้องกันนะครับสำหรับตัว PICO 4 นะผมก็จะมากับ RAM 8 GB นะผมแล้วก็มี ROM 128 GB กับ 256 GB ครับผมในส่วนของแบตเตอรี่นะผมก็จะอยู่ที่ 5,300 มิลลิแอมนะครับผมทาง PICO 4 เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสามารถเล่นต่อเนื่องได้ถึงประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงจากที่ผมเนี่ยได้ลองใช้ดูก็อยู่ในช่วงประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับทำให้เราสามารถเล่นคอนเทนต์ต่างๆได้ยาวนานนะครับผมครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ controller นะครับผมก็จะเป็นแบบไร้สายนะผมจากที่ผมลองจับดูแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันหนักหรือว่าเบาจนเกินไปนะครับก็พอดีมือไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่หรือว่าเล็กเกินไปด้วยจากผมเนี่ยเป็นมือผู้ชายก็รู้สึกว่าแบบมันจับแล้วมันถนัดมือตัวนี้ใช้เป็นถ่านนะครับผมเป็นถ่าน AA 2 ก้อนซึ่งก็จะใช้ทั้ง2ด้านเลยแล้วก็การใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ 80 ชั่วโมงนะผมก็สามารถเล่นได้ลื่นๆไม่ต้องแบบหาถ่านเปลี่ยนบ่อยในเรื่องของปุ่มแคปหน้าจอนะครับผมก็จะเป็นการแคปหน้าจอสิ่งที่เราเห็นนะครับผมไม่ว่าเราจะเล่นเกมหรือดูคอนเทนต์ต่างๆนะผมสามารถเอา moment ฮาๆหรือว่า moment ที่แบบเท่ๆไปแชร์ให้กับเพื่อนๆเราดูได้นะครับ เนี่ยผมเมื่อเราเข้ามาในโลกของ VR แล้วนะผมเขาจะให้เราตั้งค่าขอบเขตแล้วก็พื้นที่ในการเล่นของเรานะครับ ซึ่งทาง PICO เนี่ยเขาแนะนำบอกว่าให้เล่นในพื้นที่อย่างน้อย2คูณ2เมตรนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามีพื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงนะครับ ผมอาจจะตีเส้นได้เล็กลงมาหน่อย แต่ก็สามารถใช้ได้นะครับผมก็สามารถคลิกตัว trigger แล้วก็ลากไปอย่างนี้ได้เลยฟืบสู่ วันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโลกของ VR แล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีเทคนิคหนึ่งนะครับผมถ้าเราต้องการที่จะกลับเข้าสู่โลกความจริงก็คือการแตะไปที่ตัวแว่นของเราด้านขวานะครับผม2ทีอย่างนี้ อันนี้ก็จะกลับมาสู่โลกความเป็นจริงนะครับผมถ้าเราอยากจะกลับเข้าไปในโลกของ VR ก็แตะตรงด้านขวานะครับผม2ที อันนี้เราก็จะกลับเข้ามาเป็นหน้า home เมื่อกี้แล้วนะครับ ตอนนี้หน้า home ของเรานี้จะอยู่เป็นหน้าสำรวจก็จะมีเป็นเหมือนกับโชว์เป็นคอนเทนต์ต่างๆ ที่มีแนะนำนะเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าถ้าเราไม่อยากจะได้เป็นห้องแบบนี้นะครับผมสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง ก็ไปที่ตัว ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ทั่วไปแล้วก็เป็นสภาพแวดล้อมเหมือนจริงนะครับอันนี้ก็จะมีเป็น background ให้เราได้เลือกนะครับ ก็จะมีเป็นแคปซูลอวกาศที่ตอนนี้เราใช้อยู่นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นบ้านบนภูเขา จะเป็นวิวภูเขา ที่แบบเหมือนเราได้อยู่ในบ้านพักตากอากาศจริงๆเลยนะครับเนี่ยสามารถแชร์ตัวหน้าจอของเราเนี่ย broadcast ไปให้เพื่อนๆของเราได้ดูด้านนอกได้ด้วยนะครับโดยมาที่ตัวตั้งค่าตรงเวลาตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ cast หน้าจอทีเนี้ยมันจะมีให้เราเลือกว่าจะ cast ไปที่สมาร์ททีวีหรือว่าจะไปที่ตัวเบราว์เซอร์หรือว่าจะไปที่ตัวแอป PICO ที่เป็นแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของเรานะผมหลายๆคนอาจจะอยากจะรู้นะครับว่าในตัว PICO เนี่ยมีอะไรให้เล่นบ้างนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ตัวร้านค้านะครับผมเข้ามาแล้วก็จะมีทั้งเกมฟรีแล้วก็เกมเสียเงินเลยนะครับผมกันอันนี้จะเป็นจัดลำดับนะครับผมว่ามีแอปอันไหนที่แบบคนนิยมเล่นกันมากที่สุดนะครับผมก็อันแรกก็จะเป็น All in One Summer นะครับผมเกมทั้งหมดเนี่ยที่เราหาได้ใน Store นะผมก็จะมีมากกว่า 100 เกมเลยต่อมาจะเป็นระบบฟิตเนสนะครับผมนอกจากจะดีต่อใจแล้วก็ยังดีต่อกายแล้วด้วยนะครับผมการที่เราเล่นเกม VR เนี่ยมันก็จะต้องแบบขยับตัวซ้ายขวาไปมานะผมซึ่งตรงนี้มันก็จะมีแอปที่จะนับตัวที่เป็นเผาผลาญแคลอรี่ได้ว่าแบบเราเล่นไปก่อนหน้านี้เท่าไหร่แล้วก็หลังที่เราเล่นเนี่ยใช้แคลอรี่ไปเท่าไหร่นะครับผมอย่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ได้ลองเล่นไปก็จะมีเผาผลาญที่มากสุดที่336 แคลอรี่เทียบกับการเดินเร็วได้ถึง 6 กิโลเมตรเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเกมเดี๋ยวผมมีแอปหนึ่งแนะนำนะผมก็จะเป็นPico Video นะครับซึ่งก็จะเป็นวิดีโอที่ออกแบบมาเพื่อการใช้ VR แบบ 360 องศาเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะขึ้นมาว่ามีเป็นวิดีโออะไรแนะนำบ้างนะครับผมสารคดีอันนี้จะเป็นเหมือนท่องเที่ยวนะครับผมอันนี้จะเป็นฟุตบอล มีอันนี้มีเป็นเหมือนสวนสนุกนะผมเป็นเล่นรถไฟเหาะได้ด้วยเลื่อนมาอันนี้เหมือนจะเป็นผีนะผมเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่เราเข้ามา แล้ว
Whoa, this is so cool!
วันนี้เหมือนจะมีพายุนะ
Sure a storm out there.
ครับ
Come on.
นี้เมื่อเราเข้ามาแล้ว
Great. That's just what I need.
เหมือนแบบว่าเราเป็น ตัวละครในนี้เลยนะครับผมซึ่งก็เสียง
I better check the fuses.
surround มาก การหันนี่แบบว่า 360 องศาคือได้ชิวๆเลย เฮ้ย มันเป็นอรรถรสที่แบบจัดเต็มมากๆ
Me. Are you okay? Hello?
อ๋อ มันเป็นแบบฝันไปแหมให้อารมณ์ได้แบบสมจริงมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ นี้เกมที่ผมโหลดมาเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของlibrary ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันนะผมเป็นเกมAll in One Sport นะครับ อันนี้เหมือนกับเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เหมือนเป็นโหมดเกมให้เราได้เลือกเล่นนะครับมีชกมวยด้วย มีเป็นโบว์ลิ่ง มีเป็นปาเป้าอันนี้ถ้าเราเลือกเป็นโหมดแล้วก็จะมีเป็น Single Player Multiplayer ก็คือแปลว่าเราสามารถเล่นร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองไปลองดูสักเกมหนึ่งกันนะครับ อาจจะเป็นเกมนี้แล้วกันชึบ วางได้ เขาจะให้เราตีไปที่ตรงกำแพงด้านหน้านะผมแล้วก็ชิ่งกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่แข่งของเรานะครับผมเดี๋ยวผมลองตีดูชึบ ชึบตีตัวไม้เนี่ยก็คือจะ หมุนตามทิศทางของมือเราจริงๆเลยนะเหมือนเราถือไม้จริงๆนะครับซึ่งเวลาเราตี ไม้เนี่ยกระทบกับลูกบอลตัวจอยจะสั่นด้วยนะครับผมให้ความรู้สึกเหมือนที่เราได้ตีจริงๆเลยเดี๋ยวลองไปเปลี่ยนเกมกัน เราเข้ามาแล้วครับผมเหมือนจะเป็นกาลาด อันนี้เราเหมือนกับเรามาอยู่บนรถเลยนะครับ มีกระจกมองหลังด้วยกระจกมองข้างอ้าวไป โหได้ feel เหมือนขับรถจริงๆเลยอะ แบบ เหมือนกับเราได้บังคับพวงมาลัยจริงๆเรื่อง refresh rate นะผม 90 Hz นี่ก็ออกมาได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราแบบการขยับต่างๆหรือหันมุมมองเนี่ยทำได้ smooth มากๆเลยครับผม โอ้ชนแล้วเวลาเราชนหรือ ชนกับรถคันอื่นหรือกำแพงนี่ก็แบบว่ามีอาการสั่นที่จอยด้วยครับเดี๋ยวชนให้ดู ประมาณนี้ ไอ้ตรงมือที่เราจับพวงมาลัยนี่ก็มันพอดีกับมือจริงๆเลยนะครับผมทำให้เราสามารถกะระยะของพวงมาลัยได้ เอาเบรกนิดนึงเบรกนิดนึงโอเคไป จบแล้วนะครับผมรอบนี้ กลับสู่โลกความเป็นจริงกันนะครับผมจากที่เมื่อกี้ผมได้เล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการเป็น motion sickness หรือว่ามึนหัวเวียนหัวแต่อย่างใดนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าอัตรา refresh rate ที่เป็น 90 Hz นะผมทำให้ภาพออกมาได้ดู smooth นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับผมว่าจะมีอาการนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจเลยนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับผมที่มีความเป็นดู clean clean แบบมินิมอลมินิมอลนะครับผมส่วนในเรื่องของประสบการณ์การเล่นเนี่ยก็คือใช้งานง่ายนะผมไม่ต้อง เชื่อมต่ออะไรให้ยุ่งยากนะเพราะเป็นแบบ all in one นะครับผมในเรื่องของ controller เนี่ยผมรู้สึกว่ามันใช้งานได้จริงนะผมไม่มีอาการที่ delay หรือว่ารู้สึกว่ามันเพี้ยนแต่อย่างใดเลยนะครับซึ่งก็จะให้อรรถรสแล้วก็ความรู้สึกที่จัดเต็มมากๆ สามารถเชื่อมต่อภายนอกได้อย่าง Steam VR นะผมสามารถเล่นเกมที่อยู่บน Steam ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อสำหรับแว่น VR นี้โดยเฉพาะเลยนะสำหรับใครที่สนใจเจ้า PICO 4 นะผมก็มี 2 ราคาให้เลือกซื้อกันนะผมก็จะเป็นรุ่นROM 128 กิกราคาที่ 13,990 บาท ส่วนอีกเรื่องหนึ่งความจุที่ 256 กิกราคา 15,990 บาทนะผมใครสนใจก็ไปจับจองกันได้ครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเช็คราคาและโมบายกูรูกันได้นะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ผมขอตัวลาไปเล่นเจ้า PICO 4 นี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ โอ้อันนี้เลื่อนมามีแจมๆด้วยครับ <laughs>